วันนี้เราก็มาหนึ่งหนึ่งกันเลยนะครับผม โตโร่อีกเช่นเคย มาดูกันว่าเราจะพบกับ อะไรและใครยังไง ฮายาเตะโอ้ไปสาวน้อยไม่น่ารอด โดนฮายาเตะละลายซะมั้งพี่น้องเอ้ย Let's go
The bull only talks with his hooves.
เสยคลิปไปกินก่อน ไม่ คุมไว้คุมไว้ อย่าให้ได้เลือดไป สวย รองเท้ามาแล้วเปิดไปสักทีหยอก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  หยอกหยอกเอาความเสียหายแล้วกัน อย่าให้ได้เลือดไป สวยแม่ไวเหมือนกันนะครับผม ก็มาลุ้นกันดูเลยครับว่า เราจะผ่าน ฮายาเตะไปได้หรือไม่หรือว่าจะโดนฮายาเตะ นี่ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ฮายาเตะเพื่อน มาชมกันเลยนะครับ ระหว่างฮายาเตะกับโตโร่ ใครจะถูกจัดการก่อน ใครจะเป็นคน ดิ้งดองก่อนดิ้งดองดิ้งดอง โอ้โอ้เจ็บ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  ไหวเหมือนกันนะครับผมไม่เข้าใกล้ถึงตัวเลย ไหวจริงครับ ไม่โดนนะครับผมคือแทบไม่โดนเลยไวจริงนี่โดนละเปิด ยากพอสมควรครับเอาเกาะไฟมาแล้วเผาให้เกรียมเผาโอ้โห โอ้แทบละลายแล้วครับผม โอ้ย คุมไว้คุมไว้อย่าให้ได้เลือด ยังครับยังหลอก เคครีบไว้ก่อนอย่าให้ได้ใช้ไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอ้โอ้โอ้เจ็บ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยเพื่อนขอโทษขอโทษ อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คุมเลือดไว้คุมเลือดไว้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมาแล้วมาแล้ว คุมไว้คุมไว้อย่าให้ได้ อย่าให้ได้เลือดไปพี่น้องอย่าให้ได้เลือดไป ถอยมาก่อนเดี๋ยวตายนะเพื่อน นิดเดียวพี่น้อง
The bull only talks with his hooves.
แอบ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  ไวจริงๆครับไม่ใช่เตะคนนี้ โอ้ สวย
Step back, everyone. The bull has arrived.
เบ่งพลังเบ่งพลัง เบ่งเสยตุบตับมารับตับตุบมาเขือป๊อปแปะสวย ขวางไปขวางโอ้รอดอีกแล้ว แขวนพระอะไรมานะเพื่อนแขวนพระอะไรมาแขวนพระอะไรมา เดี๋ยวดูต่อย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  ซัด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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บชึบชึบโอ้ เราไม่มี damage ที่จะตีป้อมครับผม ออกของแท้งล้วนๆ เสย เสย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแขวนพระดีครับ โอ้ เสย เสยไปที่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โห เสย ถอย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  ตีป้อมโอ้โหจะตายเราจะตายแล้ว เก็บเลือดก่อน อย่าเพื่อนอย่าใจเย็นเพื่อน โอ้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 โห โดนแล้วฉากนี้เรา แต่จะไม่รอด ท้ายเกมแล้วถ้าเราตายนี่โดนไฮยาเตะหลอยป้อมแพ้ได้ โอ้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  เอาดิเอาดิโอ้ได้เลือดไปโอ้จากโอ้โห แพ้แน่อย่างนี้ โอ้ถ้าโดนไฮยาเตะตายไปนี่แป๊บเดียวลอยถึงป้อมใหญ่เลยครับ อ้าวรอดเฉย <laughs> รอดเฉยรอดเฉย ตีต่อยต่อยตีต่อยตีตีต่อยยิกกับยิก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 จะเกิดแล้วจะเกิดแล้วยิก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 โอ้ ขอบคุณนะครับฮายาเตะ 2-0ครับผม